สวัสดีครับ หลังจากให้อาหารแล้วเราก็มาเก็บไข่กันนะครับ เก็บไข่กันดีกว่า นี่ไง หนึ่งฟอง สองฟอง ตรงโน้นมีหรือเปล่า ไหนดูสิ สามฟอง สามฟองแล้ว สามฟองแล้ว ถอยหน่อย สี่ ห้า ห้าฟองแล้ว อย่าตีกัน ห้าฟองแล้ว นี่ฟองที่หก หกแล้ว มาดูกันวันนี้จะได้กี่ฟอง เจ็ด อุ้ย เต็มเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามฟองแล้ว สิบสาม สิบสาม โอ้ย เหยียบ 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 ตรงนี้อีก สี่ฟอง เป็นสิบเจ็ด อ่า อย่าปีน สิบเจ็ดแล้ว อย่าขึ้นหลัง ขึ้นไป สิบเจ็ด อ้าว เท่าไหร่แล้วลืม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบแล้ว มีไหม อยู่นี่อีก ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดฟอง ทางนี้มีหรือเปล่า ยี่สิบเจ็ดฟอง ยี่สิบเจ็ด อุ้ย แอบอยู่นี่ฟองหนึ่ง ยี่สิบแปด มีเปล่า อยู่นี่ฟองหนึ่ง ยี่สิบเก้า หมดหรือยัง อันนี้ อันนี้ไข่ปลอมนะ สวัสดีครับ มีไข่หรือเปล่า ไม่มี วันนี้ได้ยี่สิบเก้าฟอง ไอ้โดนลุมจิก ไหนดูสิ ข้างล่างมีหรือเปล่า แอบไข่ไว้ไหนหรือเปล่า ข้างล่างมีไหม วันนี้ได้ยี่สิบเก้าฟอง โอเค ไม่กวาดแล้ว ไปแล้วนะ ไม่กวาดแล้วนะ โอเค ยี่สิบเก้า วันนี้ได้ยี่สิบเก้าฟองครับผม